เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูการใช้ภาษาไทยนะครับกับโปรแกรม Photoshop เราสามารถพิมพ์ภาษาไทยลงไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น กรณีที่พิมพ์ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ สมชายลงไปอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์เป็นลักษณะของการมีวรรณยุกต์นะครับ อย่างเช่น ไม้เอกไม้โทนะครับ แบบนี้มีปัญหาเกิดอาการที่เขาเรียกว่าสละลอย นะครับ เราจะต้องแก้โดยการพิมพ์ตัวหนังสือแบบแมนนวลเข้าไปโดยใช้รหัสของตัวหนังสือนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการพิมพ์ไม้เอกนะครับ ผมอาจจะต้องทำการพิมพ์ลงไปโดยกด นะครับ alternate 0135 นะครับ ก็จะได้ไม้เอก ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ลอยออกมาลักษณะแบบนี้ คราวนี้ปัญหาก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละ ตัววรรณยุกต์เนี่ย มีรหัสเป็นอะไรบ้าง นะครับ หรือว่าการเรียกใช้รหัสหรือว่าการจำจะทำยังไงนะครับ ผมก็จะบอกว่าให้เราทำดังนี้นะครับ โดยกดที่ปุ่ม Windows นะครับบนคีย์บอร์ด แล้วก็เลือกไปที่โปรแกรม Accessory นะครับ เป็น System Tool แล้วก็ไปหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Character Map นะครับ จะเป็น Windows มีหรือว่า Windows XP ก็ทำได้เหมือนกัน จากนั้นเราไปเลือกฟอนต์ที่เราทำการเลือกใช้นะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็น Cordia ในตัวอย่าง Cordia นะครับ Cordia แล้วเราก็ไปหานะครับว่ากลุ่มไม้เอกไม้โทนะครับ ซึ่งมี ลำดับที่อยู่ต่ำเนี่ยนะครับ สังเกตดูกับกรอบนะครับ นี่คือไม้เอกที่อยู่สูง นี่คือไม้เอกที่อยู่ต่ำนะครับ ซึ่งมีอยู่2ชุด ชุดหนึ่งจะเยื้องมาข้างหน้า จะใช้กับตัวหนังสือที่มีหางพวกฝอฝาอย่างเงี้ยฟอฟันนะครับ เวลา พิมพ์ไม้เอกตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ หรือว่าปอปานะครับ อย่างเช่นปอไม้เอกอาปา ตัวไม้เอกที่เราจะใช้จะเป็นไม้เอกที่เยื้องมาข้างหน้า ก็จะต้องใช้ตัวนี้ ส่วนการจะดูว่ากดคีย์อะไรให้ดูข้างล่างตรงนี้ที่เขียนว่า key stroke นะครับ ตรงนี้ key stroke alternate 0130 ก็จะได้ไม้เอกที่เยื้องมาข้างหน้า ส่วนไม้เอกที่ต่ำแต่ว่าไม่ได้เยื้องมาข้างหน้าเป็น 0135 นะครับ นอกจากนั้นกลุ่มที่เป็นตัวกาลันนะครับ ตัวกาลันแบบนี้ก็มีกาลัน สูงนะครับ กับกาลัน ต่ำ เราก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้ นะครับ หรือว่ากรณีที่เราอยากเรียกตัว character พิเศษ อย่างเช่นลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็อาจจะใช้ keystroke แบบนี้ในการเรียกขึ้นมาได้ หรือว่าสัญลักษณ์เงินบาทก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละฟอนต์มีสัญลักษณ์อะไรให้เราเลือกใช้นะครับ เราลองกลับมาดูนะครับ สมมุติว่าผมจะพิมพ์ ป่านะครับ ปอปานะครับ ไม้เอก เมื่อกี้เป็น 0130 ใช่ไหมครับ เราก็กด alternate ค้าง 0130 นะครับ เราก็จะได้ไม้เอกไปที่เป็นลักษณะเยื้องมาข้างหน้าแล้วก็ไม่ลอยนะครับ แบบนี้ขึ้นมาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าย้ำว่ากรณีที่ฟอนต์ของเรานะครับ จะใช้งานกับ Photoshop ได้จะปรากฏขึ้นมาในนี้เลยนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่ากลุ่มของฟอนต์บางฟอนต์นะครับ อย่างเช่นอังสนานิวนะครับ หรือว่าคอเดียนิวอย่างเงี้ยไม่ปรากฏขึ้นมา หรือว่าคอเดีย UPC แสดงว่าใช้งานไม่ได้ เราต้องไปหาฟอนต์ที่เขาบอกว่าเป็นฟอนต์ Photoshop จะมีการแก้ไขตารางให้ฟอนต์สามารถใช้งานกับ Photoshop ได้ แต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องสละลอย ซึ่งต้องแก้ด้วยวิธีที่ผมบอกนะครับ โอเค อันนี้เป็นการพิมพ์ตัวหนังสือลงไปนะครับ คราวนี้เรามาลองดูถ้าเป็น paragraph นะครับ เป็นลักษณะ paragraph แบบนี้ double click ลงไป paragraph ก็ใช้งานได้เหมือนปกติ แต่ว่าการตัดคำจะไม่ทำงานเลยนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานการตัดคำได้ในโปรแกรม Photoshop เพราะว่าโปรแกรมไม่รู้จักภาษาไทย เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเลี่ยงโดยใช้เป็นลักษณะของแทนที่เราจะทำเป็น justify แบบนี้ เราก็อาจจะเลือกเป็นชิดซ้าย แล้วก็เราอาจจะต้องทำการใช้ปุ่ม enter เพื่อเป็นการกำหนด paragraph โดยตัวเราเอง หรือว่าไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะต้องไปใช้โปรแกรมอื่นอย่างโปรแกรม Illustrator หรือว่า PageMaker จริงๆก็ยังตัดคำได้ไม่ดีนะครับ แต่ถ้า PageMaker เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วก็ใช้ร่วมกับโปรแกรมตัดคำภาษาไทยก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามยังถือเป็นข้อดี เพราะว่าเรามักจะไม่ใช้ตัวหนังสือเยอะมากๆกับโปรแกรม Photoshop อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Photoshop ก็จะใช้ตัวหนังสือบ้างนะครับ เป็นลักษณะของ headline นะครับ หรือว่าตัวหนังสือที่มีความสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรม Character Map นะครับ เป็นโปรแกรมที่จะบอกเราว่าโค้ดของสระวรรณยุกต์นะครับ อย่างเช่นเอกโทตีจัตวาที่ไม่ลอยเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเราจะสามารถเรียกใช้งานได้นะครับ